ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพูดเรื่องอนิเมะค่ะ แล้วพี่อนิเมะคืออะไรหรอ เรื่องนั้น พี่ก็ไม่รู้ค่ะ พี่กลับเข้าเรื่องเหอะ กลับเข้าเรื่องกันต่อ อนิเมะหมายถึงสื่อเนื้อเรื่องภาพยนตร์วาดด้วยมือ หรือใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกวาดจากประเทศญี่ปุ่นคำว่าอนิเมะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ดัดแปลงมาจากภาษาอังกฤษว่าแอนิเมชันซึ่งมาจากภาษาฝรั่งเศสคืออนิเมะแปลว่าเคลื่อนไหวหรือภาพเคลื่อนไหว แต่ได้กลายเป็นหมายถึงศัพท์เฉพาะ อ้าวพี่แล้วอนิเมะมันต่างจากการ์ตูนตรงไหนอ่ะ ถ้าถามพี่ว่าอนิเมะพวกนี้ กับการ์ตูนเนี่ยมันต่างกันตรงไหน พี่ก็จะตอบได้แค่ว่าการ์ตูนกับอนิเมะเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันหรอก แค่อนิเมะเนี่ยมันมาจากประเทศญี่ปุ่นแค่นั้นเอง ถูกต้องแล้วล่ะ แค่นั้นจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี หนึ่งในเรื่องของความหมายของอนิเมะค่ะ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะมาต่อว่าอนิเมะเนี่ยมีกี่ประเภทนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
คนนี้ผมจองแล้วนะอนาคตให้เป็นภรร